ประติมากรรมกลุ่มต่อไปนะฮะก็จะเป็นประติมากรรมขอม ที่อยู่ในพระพุทธศาสนาคือรับพระพุทธศาสนามาเรียบร้อยแล้วแทนฮินดูนะฮะ ด้านบนก็คือพระพุทธรูปนาคปรก ด้านซ้ายมือคือพระโพฺธิสัตว์อวโลกิเตศวร แต่ก็ไม่ใช่อวโลกิเตศวรธรรมดาเพราะนี่คืออวโลกิเตศวรเปล่งรัศมีนะฮะคนดูอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่เห็นรัศมีเลยนะก็แน่ละเพราะว่าสมัยโบราณมันทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่มีเทคนิคนี้ แต่เขาก็ใช้เทคนิคอื่นๆนะฮะแทนจะเห็นได้ว่าตรงตัว body นะฮะรอบตัวเนี่ยมีลักษณะเป็น texture ใช่ไหมฮะเหมือนกับห่มไหมพรม อันนี้จริงๆแล้วดูใกล้ๆก็จะเห็นว่าเป็นพระพุทธเจ้าขนาดจิ๋ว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 นับเป็นร้อยนับพันน่ะองค์เต็มไปหมดเลยอันนั้นฮะก็แสดงปาฏิหาริย์พลังอำนาจรัศมีของพระพุทธเจ้าฮะเปล่งออกมานะเห็นไหมฮะว่าจะมีหลายแขนหลายมือแสดงอภินิหารเนี่ยสุดกำลัง สัญลักษณ์นะครับของพระโพฺธิสัตว์อวโลกิเตศวรก็คือบนมวยผมเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ พระพุทธรูปองค์นี้คือพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในมหายานเรียกว่าพระอมิตาภะ สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดดูหนังจีนเนี่ยเห็น พระจีนเนี่ยพูดบ่อยมาว่าอมิตาพุทธอมิตาพุทธอันนั้นก็คือพระองค์นี้แหละฮะ ก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในหลายๆพระองค์นะครับอันนี้เป็นคติมหายานจะเชื่ออย่างนั้น นะครับใครที่ยังสงสัยหรือไม่คุ้นเคยก็ เดี๋ยวเอาไว้ว่ากันทีหลังวันนี้ยังไม่มีเวลาคุย ด้านขวามือนะฮะก็จะเป็นประติมากรรมของสาวสวยองค์หนึ่ง มีชื่อว่าพระนางปรัชญาปรามิตา ซึ่งก็มีตำแหน่งคือพระชายาของพระโพฺธิสัตว์อวโลกิเตศวร อันนี้ปรัชญามหายานก็จะเชื่ออย่างนี้นะฮะในเรื่องคู่หญิงคู่ชายชายาหรือศักติ พระโพฺธิสัตว์เนี่ยแต่ละองค์ก็จะมีพระชายานะฮะแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเองก็มีชายาหรือศักติเช่นเดียวกัน เราฟังแล้วอาจจะตกตะลึงนะฮะแต่นี่มันก็เป็นความเชื่อของมหายานนะ ถ้าสงสัยอะไรก็สงสัยต่อไปแล้วกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราจะไม่พูดตอนนี้เดี๋ยวเราจะพูดกันตอนหลังนะครับอันที่สังเกตที่เห็นได้ว่าเป็นพระชายาพระโพฺธิสัตว์อวโลกิเตศวรตัวจริงนะไม่ได้หลอกนะก็คือบนมวยผมก็จะมีรูปพระพุทธเจ้าอมิตาภะเช่นเดียวกันนะฮะของพระสวามี